สวัสดีครับพี่เพลินครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเริ่มได้เลยครับพี่เพลินครับ
ค่ะสำหรับ STA นะคะ เมื่อวานเนี่ยประเด็นหลักๆที่ทำให้เรา bullish ขึ้นมาเพิ่มเติม <coughs> เนื่องจากว่าเรามีข้อมูลชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของ demand เรื่องของราคาแล้วก็ action ของ STA เรารู้กันตั้งนานแล้วว่า STA น่ะโฟกัสในเรื่องของ EUDR แต่เมื่อวานนี้ก็คือข้อมูลชัดเจนว่า EU เนี่ยคาดว่าจะมียาง demand ยาง EUDR ประมาณ 3 ล้านตันต่อปีก็คือ demand เก่าของเขาต้องเปลี่ยนเป็น EUDR ในขณะที่ประเทศที่มีฐานข้อมูลมีเรื่องของเอกสารสิทธิ์ทางด้านที่ดินครบถ้วนเนี่ยมีแค่ไทยแล้วก็อินโดกับ ไอวอรี่โคสต์ซึ่งประเทศไทยเนี่ยมีเอกสารสิทธิ์ครบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นประเทศหลักที่จะสามารถ supply ยาง EUDR ได้เรื่องที่2ก็คือว่า STA นะเป็น1ใน4บริษัทนะคะที่มีฐานข้อมูลมีระบบข้อมูลที่พร้อมรับมาตรฐาน EUDR คือไม่ใช่ว่าที่ดิน ยางมาจากที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์แล้วจะสามารถผลิต ยาง EUDR ได้ต้องมีระบบที่บริษัทคีย์เข้าไปแล้วก็สามารถ track ได้ว่า ยางก้อนนี้เป็นของใครอยู่ที่ไหนนะคะซึ่งตัว STA เนี่ยเป็น1ใน4บริษัทที่มีระบบฐานข้อมูลที่พร้อมนะคะประกอบกับในเรื่องของการตั้งเป้านะคะมีความตั้งเป้าชัดเจนเช่นเดียวกันว่าล็อตแรกของการส่งยาง EUDR เนี่ยเกิดขึ้นในเดือนเมษายนพฤษภาเป็น trial lot คือล็อตทดลองนะคะแล้วก็จะจริงจังในเดือนมิถุนายนคิดเป็นประมาณ 10% ของปริมาณการส่งออกแล้วก็มีเป้าจะเพิ่มเป็น 50% ในปลายปีนี้นะคะซึ่งพอเราไปดูโครงสร้างของราคายาง EUDR เนี่ยวิธีการคิดราคา EUDR เนี่ยเขาเอาราคายางก้นถ้วยมานะคะแล้วก็มา ใส่ margin ให้ 15% พอคำนวณออกมาแล้วเนี่ยราคาขายยาง EUDR เนี่ยจะสูงกว่าราคายางปกติประมาณ 14-15% เพราะฉะนั้นในแง่ margin แน่นอนบริษัทถ้าขายตัวนี้ได้ก็จะมี margin ดีเราเลยมองว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยในเรื่องของศักยภาพเรื่องของระบบที่มีเนี่ย STA ถือว่า outstanding ที่สุดในกลุ่มของ ธีม EUDR นะคะ เรื่องที่2ก็คือว่าเรื่องของตัวเป้าของเขานะคะเป้าของเขาเนี่ยมีแนวโน้มที่ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ทำให้ margin ของบริษัทกว้างขึ้นเราก็เลยมีการปรับประมาณการของบริษัท รวมทั้งในเรื่องของทิศทางของผลผลิตยางในประเทศไทยนะคะก็เขามีความชัดเจนว่าในปีนี้เนี่ยผลผลิตยางในประเทศไทยน่าจะสูงกว่าปีที่แล้วเพราะฉะนั้นปัญหาในเรื่องของ supply น่าจะไม่ค่อยมีนะคะแล้วก็เราก็เลยมองว่าการเติบโตของ STA เนี่ยในปีนี้กับปีหน้าเป็นต้นไปยังมีการเติบโตที่อย่างต่อเนื่องนะคะเราก็เลย มา bullish ตัว STA ครั้งหนึ่งแล้วก็ให้คำแนะนำเป็น trading buy fair price ปีนี้อยู่ที่ 20.4 นะคะเป็น sum of the part เพราะเราต้องรวม valuation ของตัวถุงมือเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็ fair price ปีหน้าอยู่ที่ 23.40 บาทเป็น implied PE ประมาณ 12.5 เท่าค่ะ
อืมนะครับอันนี้มันคือเป็นภาพรวมทีเนี้ย ขอถามพี่เพลินในลักษณะเป็นภาพรวมแล้วกันนะครับสมมติว่าเจ้าอื่นๆเนี่ยถ้าเขาอยากจะ imply ตัวเองเพื่อมาผลิตยางที่เป็น EUDR ตรงเนี้ยมันยากไหมฮะพี่เพลินครับ
คือจริงๆ เท่าที่เราคุยกับทาง STA เนี่ยที่บริษัทผลิตยางต้องมีคือผู้ ปลูกยางมันไม่มีปัญหาเพราะว่าคุณมีเอกสารสิทธิ์คุณก็โอเคละแต่ว่าในแง่ของผู้ผลิตเนี่ยคุณต้องมีระบบที่คุณต้องจัดเก็บว่า ลูกค้าซัพพลายเออร์ของคุณอะยางก้อนเนี้ยเป็นของใครแล้วเขาก็รับเป็นระบบแบบ paperless นะคะก็คือว่าถ้าลูกค้าขอบอกว่าไอ้100ตันที่คุณส่งหาฉันเนี่ยใครเป็นผู้ผลิตนะคุณก็ต้องสามารถส่งไปให้เขาได้ว่าอ๋อก้อนนี้รับซื้อมาเมื่อนี้เจ้าของยางเป็นคนนี้จัดเก็บเมื่อตอนนี้ตอนนี้ต้องมีละเอียดซึ่งลูกค้าเนี่ยเขาเป็นฝรั่งเขาก็จะไม่รับข้อมูลแบบที่เป็นลักษณะกระดาษเขาก็ต้องการแบบส่งไฟล์มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีระบบที่สามารถตรวจสอบได้ว่า มันเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าปัจจุบันมี1ใน4บริษัทมี4บริษัทนะคะที่สามารถมีระบบเหล่านี้ได้แล้วก็ ถ้าตาม STA กันมานานๆเนี่ย STA เนี่ยเป็นระบบการซื้อยางแบบที่ใช้แอปซื้อเนี่ยมาสักประมาณ2ปีแล้วซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีประเด็นว่าลูกค้าอาจทางซัพพลายเออร์หรือว่าเกษตรกรเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบการขายผ่านแอปแต่ว่าในปัจจุบันพอมีแอปเข้ามาเนี่ยก็ทำให้รู้ว่าการเข้าหาตัว EUDR สำหรับ STA เนี่ยมันมีความสะดวกมากขึ้นนะคะ
อืมนะครับพูดง่ายๆก็คือ ทำไม่ง่ายเหมือนกันนะครับคือมันจะต้องมีการลงทุนพอสมควรแหละในเรื่องของระบบ Big Data หรือว่าระบบหลังบ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฉะนั้นที่ผ่านเกณฑ์แน่ๆตอนนี้คือ
ใช่ค่ะ
STA เลยถูกไหมครับพี่เพลินครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีอีก3บริษัทซึ่งไม่ใช่บริษัทจดทะเบียนค่ะ
อืมนะครับ แล้วกลุ่มบริษัทอื่นอย่างเช่น NER T รับ
ค่ะ
Tech H อะไรพวกเนี้ยเขามีลงทุนพวกนี้หรือยังฮะ
คือเท่าที่เราตามแค่ STA กับ NER นะคะตัว NER เองเนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่อง EUDR เพียงแต่ว่าในระบบเรื่องข้อมูลเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มี database มีอะไรที่แบบ วางรากฐานได้เต็มที่เท่า STA เขาคืออยู่ในช่วงของการพยายามพัฒนาระบบกันอยู่เหมือนกันแต่ทุกคนมีความสนใจในอย่าง EUDR เพราะว่ามันเป็นการเข้าตลาดยุโรปในหลายๆบริษัทน่ะส่วนใหญ่แล้วยางการส่งออกของไทยเนี่ยจะส่งไปจีนก่อนเพราะว่า เรียกว่าอะไรมาตรฐานในเรื่องของการรองรับต่างๆเนี่ยมันไม่ยากแต่ขณะที่ถ้าเกิดจะส่งออกไปยุโรปเนี่ยต้องให้พวก
อืม
Bridgestone Michelin เขาเข้ามา audit ซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่นะคะเพราะนั้นเนี่ยในบริษัท เจ้าใหญ่ๆเท่านั้นอย่างกรณี STA เนี่ยถึงจะ qualify กับลูกค้ากลุ่มยุโรปเพราะฉะนั้นมันก็ในการเข้าหากลุ่มEUDR เนี่ย STA ก็ถือว่ามันเป็นฐานเก่าก็สามารถไปได้ง่ายแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเจ้าเดิมๆเจ้าอื่นๆที่เป็นตลาดจีนเนี่ยอาจจะต้องมีการเพิ่มระบบเข้ามาอีกเยอะพอสมควรแต่ถามว่า benefit มีไหม benefit มีเพราะว่าจริงๆเวลา demand ของ EUDR มันมาปุ๊บเนี่ยมันก็ดึงราคายางปกติขึ้นมาด้วยเพราะจริงๆยางในประเทศไทยเนี่ยทุกยางเนี่ยมันสามารถทำ EUDR ได้หมดไม่ว่าจะเป็น ยางที่อยู่ที่ไหนนะคะในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยกลายว่าราคายางมันขึ้นมาพร้อมๆกันราคายางขายของไทยมันก็เลยขึ้นมาด้วยในกลุ่มของผู้ประกอบการอื่นๆไม่ว่าจะเป็น NER หรือเจ้าอื่นๆเนี่ยเรามองว่าถ้าเกิดมีการบริหารสต็อกได้ค่อนข้างดีเนี่ยก็สามารถมี margin ตรงนี้ได้เช่นกันเพราะราคายางมันขึ้น
ครับผมโอ้โฮชัดเจนครับพี่เพลินครับวันนี้ขอบพระคุณพี่เพลินมากๆครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ